ไป เข้าไป นี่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 ใส่นี่ลูก อันนี้ อันนี้ ไอ โอ ไอ โอ เฮล อืม ไร ตึ๊บ อ้าวหล่นอีกอ่ะ ตึ๊บ So. Jakob, hier rein. Hier rein bei Papa. มีกากหมูด้วย ลองเอาไปชิมถุงดูนะ ไปทางนี้ลูก ไปทางนี้ ไปนี้ ไปนี้ตรงไป อืม ใครซื้อไปลองกิน กัญชานะ ครับ ไหน มาไหนไหน Wollen du? นี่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 แต่ป้าป้าเอ้ยเออ ja, geh mal. Warte, warte. รอก่อนลูก รอก่อน มาทางนี้ มานี่ไหมเดี๋ยวแม่ดูนี่นี่นี่มานี่ลูก น้ำมันมานี่ นี่นี่นี่มานี่ลูก โอ้เดี๋ยว หรือว่าไปทางนี้วะ อยู่นี้ป่ะลูก Wirklich?
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้โอไปซื้อกับข้าวมานะคะ ก็เลยวันนี้จะเอากับข้าวทั้งหมดมารีวิวค่ะ ก็ได้อะไรมามั่งเดี๋ยวมาดูกันนะคะ อันแรกเดี๋ยวรีวิวอันนี้ก่อนละกัน <laughs> อันแรกค่ะ เป็น ไส้กรอกเนาะหรือบัวส ที่เอ่อของของของ Kaufland ค่ะ วันนี้ไปที่ Kaufland จริงๆมันมีสามอัน แต่ต้นบุญกับพ่อต้นบุญเอาไปกินแล้ว <laughs> อันหนึ่งก็บอกเดี๋ยวก่อนนะจะค่อยกินหมดเดี๋ยวค่อยเอามารีวิวก่อน อ่ามัน สามอัน สามยูโร เก้าสิบสามเซนนะ นี่เห็นไหมอ่ะ อันนี้มันอร่อย อร่อยมากเลยอ่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหน หรือใครที่ไปที่ Kaufland นะ ลองไปซื้อกินดู อันนี้อร่อยอ่ะ อันนี้อร่อยมาก มันจะแพงกว่า ไอ้แบบนี้ ไอ้แบบเนี้ย แบบนี้แพงกว่ากว่าไอ้แบบนี้อีกนะคะ แต่อันนี้มันทำแบบสดๆเลยนะ อันนี้มันแบบ ทำสำเร็จรูปมาเนาะ แต่พอชั่วโมงพ่อต้นบุญก็ชอบกิน ไอ้พ่อต้นบุญก็ซื้อมา ปีซี่เนาะก็ก็เป็นแค่วัวสนั่นแหละค่ะ ก็เป็นไส้กรอกนั่นแหละ แล้วก็เป็นอันนี้มาอีกอันหนึ่ง นี้แต่อันนี้เป็นหมูเนาะ หมูเห็นไหมคะ เนี่ย ก็ได้มาทั้งหมดอย่างนี้ ไส้กรอก แล้วโอก็ได้ อันนี้ก็เป็นแคบหมูที่ Kaufland ค่ะ ซองห่อละ ห่อละหนึ่งยูโร หนึ่งยูโรกว่า หนึ่งยูโรเก้าสิบเจ็ดเซนต์อันนี้นะคะ ซองเนี้ย แล้วก็ได้อันนี้มา มีแพ็คเนี่ย โหสามแพ็คเลยค่ะ พ่อต้นบุญชอบ เอามากินนะ เวลาดูโทรทัศน์หรืออะไร ครับ ต้นบุญมาเอาไส้กรอก ต้นบุญมาเอาไส้กรอก แล้วก็ได้ อันนี้มา โดนัทนะคะโดโดเอ่อโดโดนัทนะต้นบุญชอบกินก็เอามากี่อันเนี่ยพ่อต้นบุญหยิบมา หนึ่งสองสามสี่สี่อันค่ะ มาพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันอาทิตย์เดี๋ยวร้านปิดเดี๋ยวร้องร้องแล้วไม่มีให้ยุ่งอีก วุ่นวาย อ๋ออันนี้อีก นี่กันเลยเลยลงเลย เราก็ได้ ไอติมมาไอติม ติมแบบนี้อันนี้เราชอบกินแซนด์วิชนะชอบกิน อันนี้อันนี้มีอยู่หกอันค่ะ อันนี้ราคากล่องละอันนี้มันลดราคาด้วยค่ะ กล่องละไหนล่ะ แซนด์วิชไอ มันยาวมากเลยอะ มันอยู่ที่ประมาณหนึ่งยูโรเก้าเก้าเก้าสิบเก้าเซนต์นะ อันเนี้ยก็ประมาณนะค่ะราคา เนี่ยนะมันลดราคาซื้อมาสี่สี่กล่องเลย อันนี้ พ่อทุกมือกับพ่อทุกมือกับทุกมือชอบกินเนี่ยค่ะ เนี่ยเนาะ ได้มาทั้งหมดสี่กล่อง สี่กล่องเลยแต่เอาไปแกะไปแช่ตู้เย็นแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันละลายเนาะ แกะไปแช่ตู้เย็นแล้ว มันยาวมากเลยว่าหาไม่เจอ อยู่ไหนกะ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เยอะมากเลยอะ <laughs> วันนี้ไปแบบว่าจับจ่ายใช้สอยแบบว่าเยอะมากเลย แล้วแต่มันมันแพงเพราะว่าเราไปซื้อน้ำด้วยเครื่องดื่ม เครื่องดื่มมันลดราคาก็เลยไปซื้อเครื่องดื่มเนาะ อ่าแล้วก็นมให้ต้นบุญกล่องหนึ่งโอจะไม่ให้โอจะให้ต้นบุญเลิกกินนมแล้วค่ะจะไม่ให้ดื่มนมแล้วอะแต่ว่าพลาร้องอะไม่มีแล้วแบบว่า คือร้องแบบร้องจนนอนหลับไปอะไรเงี้ยสงสาร ก็เลยแบบว่าซื้อมาอย่าเพอตื่นเช้าผมบอกไว้ว่าอย่าตื่นเช้าอย่าแม่ให้ให้ดื่มนมก็เลยต้อง แล้วไม่ต้นบุญไม่ดื่มนมที่เป็นนมวัว ไม่ดื่มจะดื่มแต่นมแบบเนี้ยแล้วนมอันเนี้ยมันเป็นแบบว่า เขาเรียกนมสำเร็จรูปเนาะโอไม่อยากให้ดื่มแล้วแต่ว่า ทำไงได้อะเขา <laughs> สงสารอะโอ้สงสารเวลาร้องอะแต่มันก็ไม่ดีอะเนาะแต่ก็ซื้อมากะว่ากล่องนี้จะเป็นกล่องสุดท้ายแล้วเพราะว่า อีกสามเดือนก็ตุลาก็สี่ขวบแล้วจะไม่ให้ดื่มแล้วจะให้ดื่มนมวัวถ้าจะถ้าร้องจะดื่มนะคะก็กล่องนี้กะว่าจะซื้อมาเป็นกล่องสุดท้ายแล้วจะไม่ให้ดื่มแล้ว นมกล่องเท่าไหร่อ่ะ อ่า อยู่ไหนอีกล่ะหาไม่เจอ หาไม่เจอ โอ้ย ยังมันจะนานไปไหมเนี่ย อยู่อยู่อยู่ที่ราคาประมาณ ไหนวะ หาไม่เจอค่ะประมาณ สามยูโร สามยูโรกว่าๆน่าจะนะคะสามยูโรสี่ยูโรกว่าๆโอ้หาไม่เจอ แล้วนี้ก็ได้มาเป็นปลอกหมอนนะเป็นปลอกหมอนยาวๆแบบเนี้ย นะผมมีปลอกหมอนยาวๆเงี้ยโอก็เลยโอเห็นโอชอบสีเขียวมันสวยดีโอก็เลยเอามามันเป็นสีเขียวนอนนะก็เลยเอามา อันนี้อยู่ที่ราคาประมาณอันนี้แพงนิดนึง สิบสองยูโรเก้าสิบห้าเซนต์อีแพงว่ะ <laughs> สิบสองยูโรห้าสิบเก้า เก้าสิบห้าเซนต์นะ ได้มาแต่มันได้มาสองลูกไม่เป็นไรนะปอกสองลูกสองใบ แล้วอันนี้เป็นที่ล้าง ล้างขวดนมต้นบุญ ว่าจะไม่ให้กินแล้วนะแต่ก็ไว้เวลาล้างนั่นแหละก็เอามาด้วย แล้วก็ได้ ขนมอันนี้โอชอบกิน มันเป็นแบบว่า อันเนี้ยเนาะใครชอบกินไหมโอชอบกินมากเลยโอชอบกินตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยเวลาที่ป้าเอากลับเมืองไทยก็จะซื้อไปฝากประจำเลยเราชอบกินมากเนี่ยค่ะชอบกินมาก อ๋ออันนี้ของต้นบุญเก้าสิบเก้าเซนต์มันลดราคาต้นบุญก็ไปหยิบมา หนึ่งห่อ แล้วอันนี้ก็ เตียว สเปรย์ฉีดกลิ่นของโอชอบใช้ของ Adidas ชอบใช้นะมันลดราคาด้วยค่ะมันลดราคาจริงๆมันอยู่ที่สองยูโรกว่าๆแล้วมันเหลืออยู่หนึ่งยูโรเท่าไหร่อ่ะ Adidas โอ้เห็นอยู่เมื่อกี้อยู่นะ <laughs> ไอตอนไม่หาจันเจอไอตอนที่ หาแล้วไม่เจอเนี่ยมันน่าไหมอ่านี่ไง Adidas Spray หนึ่งยูโร เก้าสิบห้าเซนต์ค่ะ จริงๆมันสองยูโร สองยูโรกว่าๆนะสองยูโรกว่าๆ อันนี้แล้วก็ได้ หมดแล้วถุงนี้ <laughs> ถุงนี้หมดแล้วนะ แล้วก็ได้กล้วย กล้วยมาหนึ่งหวี กล้วยมาอันนี้ราคาได้มากี่ลูกเนี่ยหกลูกอะราคาแปดสิบเจ็ดเซน แปดสิบเจ็ดเซนนะ ได้มา เราก็ได้หูยอันนี้ดีมากเลยอะ มะม่วงมะม่วงแบบ มะม่วงยี่ห้อเนี้ยโอ้ชอบซื้อมากินมันอร่อยมากมันหวานมากเลยค่ะมันสุกแล้วมันก็หวานอะเนี่ยกำลังแบบว่าอร่อยเลยโอ้ได้มาสี่ลูกจริงๆมันราคาสองยูโรกว่าๆแล้วมันลดเหลือหนึ่งยูโร หนึ่งยูโรเจ็ดสิบเก้าเซนต์ จริงๆมันสองยูโรเท่าไหร่ เดี๋ยวดูก่อน ที่ไม่ได้เจอ mango mango banana mango mango ไหนวะ ยังไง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  ไอตอนหาแล้วหาไม่เจอ มันอยู่สองยูโรกว่าๆแต่ว่าได้มาในราคาหนึ่งยูโรเจ็ดสิบเก้าเซนต์ ผมก็เลยแบบเอามาสี่ลูกเลยจริงๆน่าจะเอามาสักห้าลูกเนาะเพราะยี่ห้อเนี้ยมันอร่อยมากเลยอะหวานอร่อย แบบเออแบบเพื่อนๆเข้าใจไหมว่าตรงแบบตรงเนี้ยเวลาเราปอกเปลือกมันมันจะแข็งแล้วข้างในมันจะเหลืองๆแล้วแบบมันอร่อยมันอร่อยมากแล้วมันหวานชอบมากเลยชอบชอบกิน แล้วก็ซื้อน้ำมา พอน้ำบุญซื้อน้ำมาเครื่องดื่มค่ะ เครื่องดื่มมา กี่กระป๋องเนี้ย อันนี้เป็นเป๊ปซี่เป๊ปซี่ mango อะกี่กระป๋องวะเนี่ยพอน้ำบุญเนี่ย เป็นกระป๋องเนี้ยไม่ชอบหรอกมันแพงแต่ว่าไอไอเวลาเราเปิดขวดไปขายอะได้ได้ได้ราคาแพงอะน่าจะอยู่ที่ กระป๋องละยี่สิบห้ายี่สิบห้าเซนต์มั้งใช่ผมไม่รู้หรือว่าห้าสิบเซนต์ประมาณนั้นนะอันนี้มีมะม่วงมาสองกระป๋องแล้วก็มี น้ำเลมอนมะนาวเนาะ แล้วก็เป็นวานิลา มะนาวมาสองกระป๋องวานิลามาอีกสองกระป๋องนะ แล้วก็เป็นโอ้โหเครื่องดื่มแบบนี้มันอ้วนผมไม่ค่อยอยากให้พ่อทุกมุนดื่มหรอกแต่ว่าพ่อทุกมุนเนี่ยชอบซื้อมาดื่ม ได้มาอันนี้ทั้งหมดหกกระป๋องแล้วยังมี Dr Pepper เป็นกระป๋องนะคะยกมาสองแพ็คเอาเหรอเอ้ยมันดื่มดื่มมากๆมันอ้วนแล้วโอก็ ค่ะก็อันนี้ก็จะเป็นน้ำอีกสองแพ็คที่ซื้อมาเนาะ Dr Pepper เนี่ย สองแพ็ค ก็ซื้อมาสองแพ็คแล้วก็นี่อันนี้ก็เป็นน้ำผลไม้ที่ตุ้มมุนชอบดื่มอยู่ ก็มาสองแพ็คค่ะ ก็เนี่ยค่ะของที่ซื้อไปทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้ จ่ายไปทั้งหมดทั้งมวล จ่ายไปนะคะเอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ยูโรห้าสิบหกเซนต์ค่ะ แพงเพราะว่าเครื่องดื่มนี้ด้วยล่ะค่ะ เนี่ยเนาะ มารีวิวรีวิวอะ <laughs> รีวิวสินค้าที่ไปช้อปปิ้ง มาแบบ หลายอาทิตย์แล้วอะเออพวกเอ่อคลิปเอ่ออาทิตย์นี้ก็คิดถึงก็เลยอยากจะมารีวิว เพราะว่าทุกที่โอไปซื้อแค่เอดี้คาเนี่ยค่ะไปซื้อของแบบว่านิดๆหน่อยๆเนาะแบบมาทำมื้อต่อมื้อแล้ววันนี้วันนี้เป็นวันเสาร์ใช่ไหมคะพ่อทุกมุนชวนไปก็เลยโอก็เลยไปด้วยกันไปซื้อกับข้าวเนาะคลิปนี้ก็ลาไปแค่นี้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ